สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอซีรีส์หมากฮอสในแต้มอีปุ้มพบกับสามตัวเรียงเดินหลัง เราเป็นอีปุ้มเดินก่อนนะครับ โอเค อีปุ้มขึ้นมานะครับ เราเดินก่อนฝั่งโน้นเป็นสามตัวเรียงนะครับ เราขึ้นไป โอเค ถ้าแบบนี้ก็เรียกมาตรฐานเนาะ ถ้าแบบนี้ก็เรียกอีปุ้มนะครับ มันเป็นพุ่ม มันเป็นปุ้ม มันเป็นพุ่ม มันเป็นปมกันอยู่นะครับ อ่า ทีนี้กรณีนี้ผมจะมีข้อแม้อยู่นิดหนึ่งคือว่าต่อให้เขาขึ้นอย่างนี้หรือขึ้นอย่างนี้ เราจะไม่ต่อ เราจะไม่ตัดเล่นนะครับ เราจะเล่นเป็นมาตรเป็นทรงอีปุ้มอย่างเดียว เราจะไม่ตัดตัดต่ออย่างนี้ เราจะไม่ต่อเด็ดขาดนะครับ อ่า ส่วนการต่อเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะทำวิดีโอในชุดที่ว่าต่ออีกต่างหากแยกไปนะครับ วันนี้จะเขาขึ้นอย่างนี้หรือจะขึ้นอย่างนี้ เราจะเป็นอีปุ้มอย่างเดียว เราจะเป็นทรงนี้อย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วค่อยมาต่อตรงนี้นะครับ ทีนี้แยกที่จะพูดในวันนี้ในวิดีโอชุดนี้ก็คือแยกสองมาหกนะครับ กรณีที่คู่แข่งเดินสองมาหกให้เราสับเข้าไปเลย กินสามมาสิบตรงนี้ กินสามมาหมายเลขสิบ จงตรงนี้นะเดินอย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ แต่วันนี้ผมขออนุญาตใช้แต้มสามสิบยี่สิบห้าซึ่งเป็นแต้มเสี่ยงนะครับ เห็นมันมีล็อกที่มันสนุกดีนะครับ อันแรกเลยคือเดินเก้าสิบสามเราเข้าไปกินนะครับ มานี่ไม่ได้โดนสองมานี่ก็โดนสองเขาก็เลยต้องขึ้นสิบสอง สิบหกอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นห้ามาเก้าเราก็ดันหมากนี้ไปนะครับ ดันหมากนี้ไปอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเข้ามานี่เราก็ไปนี่ ถ้าเข้ามานี่เราก็ดักนี่ อันนี้ก็จบนะครับ เรียบร้อยชนะเลยนะครับทีนี้ทีนี้ก็ห้ามาเก้าเขาเดินหนึ่ง หนึ่งมาห้าไม่ใช่ห้ามาเก้าโทษทีนะครับ พูดผิดนะครับ <laughs> เดินหนึ่งมาห้าไม่ใช่ห้ามาเก้าทีนี้เราเดินยี่สิบหก ยี่สิบสาม หมุนยี่สิบสามทีนี้ <coughs> เขาเดินสมมุติว่าเมื่อกี้นี่เขาเดินนี่เนาะเราเรามาดักนี่แล้วเข้ามานี่แล้วเราไปนี่ อันนี้เราชนะ ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่มายี่สิบสมมติว่าเขาเดินหกมาเก้าก็เดินหกมาเก้าเขาให้เราเดินหนีออกไปนะครับสิบสี่ไปสิบ เก้ามาสิบสี่นะครับสิบไปหกตัวนี้เข้ากินนะครับ ตัวนี้ก็เข้านี่นะครับ แต่เราจะไม่กินตัวนี้นะ เราจะกินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเดินหนีมานี่ เราก็จะมาดักรอตัวนี้ ตัวนี้ทางหงายหมดตัวเดินแล้วก็ต้องเดินตัวนี้ก็โดนสองต่อ อันนี้ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ โอเคอย่าไปจับอย่างอื่นนะต้องจับอย่างนี้เขาถึงจะจับกินตัวนี้ไม่ได้ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ไปนี่นะครับอันนี้ก็จะชนะไปแยกแรกนะครับ <coughs> ทีนี้ เก้ามาสิบสามอีกสักหน่อยเก้ามาสิบสาม สิบแปด สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ไปนี่นะครับ อืม ทีนี้เดินสิบสอง สิบหกอ่ามานี่ปุ๊บ สิบหก ยี่สิบมามาทางนี้เลยคือไม่ ไม่เดินหนึ่งไม่เดินหนึ่งมาห้าทีนี้เดินสิบหกมายี่สิบเลยนะครับ เราเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ ทีนี้ เขาก็หนึ่งมาห้ามันก็จะซ้ำรูปกันเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะยี่สิบหก ยี่สิบสามเขาก็ไม่มีตัวอื่นเดินแล้วเขาก็ต้องเดินตัวนี้เราก็อุด มันก็ชนะเหมือนกันนะครับก็ชนะได้อีกแยกหนึ่งเหมือนกันโอเคนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ น่าจะไม่มีปัญหา อ่าต่อปุ๊บผมขอย้อนหมากเนาะ ต่อขึ้นไปนะครับ กินสามมาสิบนะครับกินสามมาสิบตัวนี้ สามสิบยี่สิบห้าเหมือนเดิม คราวนี้ไม่เดินเก้าสิบสามเดินสิบสิบสี่แทรกเข้ากินเราเราปิดนะครับเราปิดไว้ สิบสอง สิบหก อ่าสิบสอง สิบหกเราเดินสิบแปด สิบห้า เตรียมขึ้นฮอตเขาก็ต่อไป ต่อมาหมายเลขสิบตัวนี้นะครับเราเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ถ้าเข้ามานี่เราก็เข้ากินอันนี้ก็ไม่น่าจะเดินแต้มนี้เนาะเขาเลยต้องเดินสิบหก ยี่สิบนะครับ สิบหก ยี่สิบเราสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดขวางไว้นะครับ สิบ สิบห้าขวางเราเหมือนกัน ยี่สิบสอง สิบเจ็ดนะครับสิบห้า สิบแปดกินไป สิบแปด ยี่สิบสอง สิบไปหกนะครับ มานี่ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าฮอตไม่ได้เราจะเข้าตรงสายยาวเดี๋ยวเขาเข้าลำบากเขาเลยต้องมาทางยี่สิบห้านะครับมาทางยี่สิบห้าเราก็หกไปหนึ่งซะนะครับ เขาเดิน ถ้าเขาเข้าฮอตก็โดนฆ่า ถ้าเขาเข้านี่ก็ไม่ได้เขาเลยต้องเดินเก้ามาสิบสี่มาขวางตัวนี้ไว้ก่อน เราก็หนึ่งไปสิบห้าเลยนะครับ หนึ่งไปสิบห้า เขาเดินไหนดีล่ะ ถ้าเข้านี่ก็โดนฆ่าเนาะ ก็จะโดนฆ่าอย่างนี้ ก็เลยต้องเข้ายี่สิบเก้านะครับเข้ายี่สิบเก้าเราก็ถอยไปซะแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วสำหรับแยกนี้ <coughs> เอาต่อขึ้นไป สองมาหกนะครับเหมือนเดิม สิบเก้า สิบห้าปุ๊บ สามสิบ ยี่สิบห้านะครับ คราวนี้ไม่มานี่ไม่มานี่แต่เดินสิบสอง สิบหก สิบสอง สิบหกเราเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบมาสิบสี่เข้ากิน ยี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับ หกมาสิบนะครับหกมาสิบ ยี่สิบสอง สิบเจ็ดเขาก็เลย วัดใจคนละตัว อ่า อ่าทีนี้เขากิน กินตัวนี้ปุ๊บทีนี้เราเดินเก้าไปหกเพื่อไปเข้าฮอตนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า หกมาสองเข้ากินตัวนี้นะครับ หกมาสอง ตัวนี้ก็ต้องหนีเนาะสิบหก ยี่สิบ สิบหกมายี่สิบทีนี้สาม เราเดินสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดเข้านี่ไม่ได้เพราะเราจะจับนี่นะครับ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดไว้ก่อน ทีนี้ เขาเดินยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเพื่อเข้าตัวนี้นะครับ เราสองสิบสาม แต้มนี้พบเจอได้บ่อยนะครับแต้มนี้พบเจอได้บ่อย สิบ สิบสี่นะครับสิบเดินมาสิบสี่ เราเดินสิบสาม สิบเจ็ดเพื่อเข้ากินนะครับเขาก็จะต่ออย่างนี้ แล้วก็มาแทรกกินตัวนี้มาแทรกกินตัวหมายเลขสิบแปด เราก็ไปเข้าฮอตนะครับ เราไปเข้าฮอตทีนี้ เราก็สิบไปเจ็ด เขาลงมาเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ เราเจ็ดไปสาม เขายี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดเราไปเข้าอย่างนี้ไม่ได้นะเขาจะมาอย่างนี้ทันทีนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด อ่าทีนี้ถ้าเข้ามายี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดให้เราเดินสิบเจ็ด สิบสี่เพื่อให้เขาออกอย่างนี้ไม่ได้เพราะเขาจะเสียเขาเลยต้องเข้าตัวนี้นะครับ พอเข้าตัวนี้ปุ๊บเราก็เดินตัวนี้มานี่ ตัวนี้ก็กินไปนี่ เราก็เดินมาฆ่าฮอตนะครับแค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่ายังไงเสีย หงายก็ต้องเดินออกเพื่อให้เราเข้าฮอตนะครับอันนี้เราก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ตรงจังหวะ ที่เจ็ดมาสาม กรณีที่เจ็ดมาสามเมื่อสักครู่มายี่สิบสี่แล้วแพ้เนาะ ทีนี้ถ้ามายี่สิบแปดล่ะ ถ้ามายี่สิบแปด ให้เราเดินสิบเจ็ดมายี่สิบสอง ยี่สิบสอง สามสองไปห้านะครับเตรียมเปิดทางให้ตัวหมายเลขยี่สิบแปดเข้าฮอต อ่ายี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปด สามสองเข้าฮอตแล้วสองตัว นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เราก็เตรียมค่าฮอตเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่ามานี่เราก็ค่าฮอตทันทีนะครับ เราเดิน ยี่สิบเก้าแล้ว ทีนี้ ห้ามายี่สิบสาม สามมาสิบสอง เข้ากินตัวนี้นะครับ มาสามสิบ สิบเจ็ด สิบสามนะครับตัวนี้ ตัวนี้เดินไปเดินมาก็จะเสมอกันไปนะครับไม่มีไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอีตัวหมากคว่ำตัวนี้ก็จะไปอยู่แถวๆนี้นะครับก็จะประคองกันไปตัวนี้ตัวนี้เป็นรูปเสมอนะครับตัวนี้เป็นรูปเสมอโอเคเนาะสำหรับตัวนี้ก็จะเสมอกันไปนะครับแยกนี้ อาจจะไม่ครบทุกแยกทุกตอนนะครับอาจจะไม่ครบทุกแยกทุกตอน เป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับให้ไปต่อยอดนะครับ อ่ะทีนี้ กินมานี่เนาะสามสิบยี่สิบห้า คราวนี้สิบสองสิบหกบ้าง ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด สิบหกยี่สิบ สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดขวางไว้นะครับ สิบสิบสี่แทรกกินยี่สิบหกยี่สิบสาม หกมาสิบนะครับ ยี่สิบสองสิบเจ็ดคล้ายๆกันนะครับเก้าสิบสามก็เปลี่ยนกันกินนี่แหละนะครับกินไป ทีนี้เก้ามาหก สิบสิบสี่นะครับ หกไปสองคือแตกที่แตกต่างก็คือตัวนี้มันไม่อยู่มุมแล้วนะครับ หกไปสองทีนี้ยี่สิบสองยี่ ยี่สิบหกบ้างเพราะว่าเราจับสายยาวนี้ไม่ได้เขาเลยมีสิทธิ์ที่จะมาเข้ากิน สองตัวนี้ได้นะครับเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงหมายเลขหกนะครับ เราอยู่สายยาวไม่ได้ คราวนี้เราเดินยี่สิบสามสิบเก้า ยี่สิบสามสิบเก้าทีนี้ เขาเดินสิบสี่สิบแปด สิบสี่สิบแปดตัวนี้มานี่นะครับสิบสี่สิบแปด เราเดินสิบเก้าสิบหก อ่าสิบเก้าสิบหกเขาเดินสิบแปดยี่สิบสองเพื่อที่จะเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับ เราสิบหกสิบสอง เขายี่สิบสองยี่สิบห้านะครับ เราสิบสองไปแปด ยี่สิบห้ามาสามสิบนะครับ ยี่สิบห้ามาสามสิบ สองมาเก้า เตรียมมาฆ่าฮอตตัวนี้นะครับสองมาเก้า ยี่สิบหกสามเอ็ดเราจับตรงนี้ไม่ได้นะเราจับตรงนี้ไม่ได้หกสามเอ็ด เราก็เลยต้องเดินอย่างนี้ อ่าเพื่อฆ่านะครับ ตัวนี้ก็จะออกเสมอเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้สามเอ็ดยี่สิบเจ็ดก็ต่อไป ต่อเลยเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปเข้าฮอตอยู่ดีนะครับแปดไปสี่ตัวนี้ก็เรียบร้อยเข้ารูปเสมอกันนะครับ เสมอสองเกมแล้วนะครับอ่าโอเคส่วน แยกอื่นๆเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับแยกอื่นๆเพิ่มให้อีกทีหนึ่งอ่าวิดีโอชุดนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ เป็นกรณีที่สองมาหกนะครับส่วนวิดีโอชุดอื่นๆสองมาเจ็ดบ้างสิบมาสิบสี่บ้างเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับวันนี้ก็คือ วิดีโอชุดนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน เน้นที่แตกต่างก็คือไม่ต่อเราจะไม่ต่อนะครับเราจะขึ้นทรงนี้ เราจะเป็นอีปุ้มเต็มรูปอย่างเดียวแล้วค่อยมาต่อตรงนี้ที่เดียวนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ